พระมาจโลกาธิปติสัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจัตถา สันตินาสัตตาปรัตถกาจาติกานัง เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ นิพพานะปริโย สานา สัพเพ ธัมมา อนัตตาติ ธรรมทั้งปวงรวมทั้ง นิพพานเป็นอนัตตา ถวาย ความเคารพ กับหลวงพ่อท่านเจ้าว่า พระครูวิจิตรสรคุณ ถวายความเคารพ กับพระสงฆ์องค์เณร ในบริเวณอาวาส วัดทับหลวงของเราในวันนี้ เรียกว่าวันนี้เป็นวันพระ ที่ 25 กันยายน เป็นวันพุธเป็นวันพระแรม8 ค่ำเดือน 10เราก็มาร่วม ทำบุญถวายภัตตาหารกับพระภิกษุสงฆ์องค์เณร ฉะนั้นช่วงเวลาที่ พระสงฆ์ ฉันภัตตาหารกันอยู่ ด้วยแนวคิดวิธีคิด ของหลวงพ่อท่านเจ้าว่า มีความประสงค์ว่า ช่วงที่ญาติโยม รอพระฉันภัตตาหารเราก็ไม่ปล่อยเวลาว่างให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เลยการมี แนวคิดว่า ให้พระสงฆ์องค์เณร ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาแสดงพระธรรมเทศนานั่นเองเพื่อจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย อาตมาก็ใช้ เวลานี้แหละครับ นอกจากเมื่อสักครู่นี้นั่งโฆษณาประชาสัมพันธ์กิจกรรมของวัดทับหลวงของเรา แล้วก็ขึ้นมาแสดงพระธรรมเทศนาต่อ ครับก็ทำหน้าที่ ของพระภิกษุสงฆ์ที่พอที่จะทำได้นั่นเอง ไม่ต้องเกร็งมากอาตมาก็กำลังเกร็งอยู่ นั่งตามสบายครับพนมมือก็ได้ ไม่พนมมือก็ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราตั้งใจฟัง เพื่อจะได้รับประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนั่นเอง ที่อาตมาก็ยกหัวข้อท่านใหญ่โตเลย บอกว่านิพพานพร้อมทั้ง ธรรมะทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นอนัตตาก็ตั้งตามที่ นึกออกแหละครับ เพราะว่าอาตมาแสดงธรรม ก็อยากแสดงธรรมตามที่ ได้เรียน ได้รู้ ได้เข้าใจ ตามหลักพุทธศาสนานั่นเอง บางท่านก็บอกว่าไม่เห็นอ่านคัมภีร์ ก็อยากจะใช้โอกาสนี้ บอกว่าบางทีถ้าเราอ่านคัมภีร์ เราก็ อ่านความคิดของคนอื่น ก็ดีครับไม่ใช่ไม่เป็นไรก็ดีถือว่าดี เราก็ใช้ความคิดของคนอื่น มาบอกมาเล่า ส่วนอาตมาก็อยากจะใช้ ความรู้สึก ความคิดของอาตมา มาบอกกล่าวหรือว่าเล่า เรื่องต่างๆให้กับโยมได้ฟัง อาตมาก็เอาเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้าง ทั้งที่เป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างถ้าโยมท่านใดสนใจ บอกว่าก็ไปเปิดดูในช่องคลิปของอาตมาได้ใน YouTube พิมพ์ไปที่ หลวงตาสมชายเกิดสุธีถ้าต้องการได้รับ ข้อมูล ในเรื่องของการปฏิบัติ นั่นก็คือหลักของการปฏิบัติบอกว่าอาตมามาแสดงวันนี้อาจจะไม่ครอบคลุม อาจจะ ได้ประโยชน์น้อยเพราะเล่าเรื่องทั่วไป แต่ว่าถ้าเรื่องพูดถึงเรื่องว่าเราบวชมาทำไม บวชไปเพื่ออะไรเรามาทำบุญกันทำไมแล้วมีอะไรเป็นจุดประสงค์ของพระพุทธศาสนา เราก็เปิดไปดูในช่องของหลวงตาสมชายเกิดสุธีได้ว่าพระในบวชกันมาทำไม แล้วญาติโยมเกิดกันมาทำไมอยู่กันไป เพื่ออะไรอะไรเป็นจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนานั่นเอง นี่ยังไม่ได้เริ่มเทศ นี่ได้แต่เกริ่นนำเนาะ <laughs> ตะกี้เมื่อตะครู่นี้อาตมายกมาก็ยังติดใจว่ามันเป็นคำพูดที่ดี เขาบอกว่า อาตมาบางคนมาช้าก็อาจจะไม่ได้ยินตอนที่ช่วงอาตมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ อาตมามีกร หรือว่าข้อคิดนั่นเองเรียกว่าข้อคิดสะกิดใจดีกว่า เพื่อให้เรา ได้นำไปคิด จริงแท้อย่างไรเราก็ไปพิจารณาเอาตามเหตุและผลพระพุทธศาสนาเนี่ยพูดถึงเรื่องเหตุผลมากที่สุด บอกว่าผิดคนอื่นมองเห็นเช่นภูเขาผิดของเรามองเห็นเช่นเส้นขนตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทน ตดของตนถึงจะเหม็นไม่เป็นไร บางคนก็รู้ว่ามันเป็น คำที่ได้ยินกันมา นานแล้วอาตมาก็ได้ยินมานานแล้ว แต่ว่าบางทีความผิดของคนอื่นบางทีเรามองเห็น เราลืมไปเราลืมมองตัวเราเองไป ว่าเรามีข้อผิดพลาดบกพร่อง ตรงไหน บางทีเราไปมองแต่ความผิดของคนอื่น เลยลืมมองความผิดของเรา มันก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาเรายังไม่ใช่พระอริยบุคคล แต่ว่าสิ่งที่อาตมาจะบอกเพิ่มเติมก็คือเราลองหันมามองตัวเราบ้าง ว่าตั้งแต่ตื่นเช้า จนถึงก่อนเข้านอนจดเย็น เราลองทบทวนว่า เราทำอะไรไปบ้าง เราเคยทำอะไรผิดบ้าง เราเคยขอโทษใครเป็นไหม บางทีเราไปมองแต่คนอื่นว่าคนนั้นผิดอย่างนี้ คนนี้ผิดอย่างนั้น โดยไม่ได้มองตัวเองว่าเฮ้ยเราก็ผิดเหมือนกัน เราเคย หันไปมองคนรอบข้างแล้วเราเคยผิดกับเขาไหม นั่นเองนั่นก็คือหัวข้อ คิดตะกิดใจให้กับ เราได้นำไปพิจารณา แล้วก็มี คำพูดของนักปราชญ์อาตมาก็ยกให้เขาเป็นนักปราชญ์แล้วกันเขาพูดไว้ดีเขาบอกว่าถ้าคนรู้น้อยเนี่ยชอบโทษคนอื่น ฉะนั้น คนที่โทษคนอื่นแสดงว่าเป็นคนที่มีความรู้น้อยนะ ความรู้ไม่ครอบคลุมก็เลยไม่รู้จะโทษใครโทษคนอื่น ส่วนผู้ที่รู้มากชอบโทษตนเอง นี่มีความรับผิดชอบว่าอะไรผิดรับเอง อย่างกับอาตมาเคยคุยกับหลวงพ่อพระครูวิจิตร อาตมาก็ ทำงานสนองงานท่านบางทีอาตมาก็บอกนี่หลวงพี่ผมไม่รับผิดชอบนะบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนี่ อาตมาก็กล้าทำงานนั่นเองนั่นก็คือ ความเมตตาของหลวงพ่อพระครูวิจิตรบอกมีอะไรหลวงพ่อรับเอง อาตมาก็ทำหลายอย่างบางทีก็เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ว่าบางคนก็ไม่ไว้ใจอาตมาแล้วแต่ว่าหลวงพ่อเขาไว้ใจบอกหลวงพ่อรับเองมีอะไรผิดพลาดหลวงพ่อรับเอง บอกว่าคนรู้มากเนี่ย คนรู้มากโทษตนเองถ้าคนรู้น้อยเนี่ยอย่าโทษคนอื่นว่าคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนู้นไม่รู้เรื่องบ้างคนนี้ไม่รู้เรื่องบ้าง ไม่โทษตนเอง ส่วน คนที่ฉลาดรอบรู้เป็นพวกรู้จริง อยากจะแนะนำคุณโยมพวกนี้พวกรู้จริงไม่โทษใครครับ ไม่โทษคนอื่นไม่โทษตัวเองและก็ไม่โทษใคร เพราะว่าเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ตามหลักของพุทธศาสนาเลยครับบอกว่ามันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับถ้าผู้ที่ปฏิบัติธรรม ขั้นสูงขึ้นไป เขาจะพูดกันตรงกันหลายท่านเลยที่อาตมาได้ยินคือ ไม่มีผิด ไม่มีถูก มีแต่ความเป็นอย่างนั้นเอง คือมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนั่นเอง ผิดถูกมันอยู่ที่ใครกำหนดครับ ผิดถูกมันอยู่ที่คนกำหนด คนดีก็บอกว่าอย่างนี้ดีถูก ถ้าไปถามคนชั่วก็บอกไม่ดีไม่ถูกอะถ้าถามสมมติว่าดื่มเหล้าเนี่ย ถามคนดีเขาก็บอกว่าคนที่ถือศีล กินเจเขาบอกโอ้ดื่มเหล้ามันไม่ดีถ้าไปถามคน ดื่มเหล้าเขาว่ากินเหล้ามันดีมัน ทำให้กินข้าวได้บ้างทำให้ถึงอกถึงใจ จิตใจ เพลิดเพลิน มันฉะนั้นอาตมาถึงบอกว่าผิดถูกมันอยู่ที่คนกำหนด อย่างกับขนบธรรมเนียมประเพณีอีก โอ้ทะเลาะกันมากเลย ยิ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี ยิ่งมีปัญหาเยอะ บางคนก็เอาอย่างนั้นบางคนก็เอาอย่างนี้ ยิ่งงานศพ ยิ่งยุ่งเลยแต่ละพื้นที่ บางทีบางพื้นที่ก็บอกว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นทะเลาะกันครับเพราะว่า คนที่ รู้มากนั่นเอง คือว่าไม่ยอมซึ่งกันและกันคิดว่าตนเองถูก แต่ว่าถ้าเป็นพระ เขามีกฎอยู่ข้อหนึ่ง ศีลพัตตปรมาส คือคำที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในศีลพจน์ข้อปฏิบัติขนบธรรมเนียมจนมั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมต่างๆไม่ดี แต่ว่าถ้าเมื่อใด ที่เรายึดมั่นถือมั่น กับสิ่งเหล่านั้น ล้วนทำให้เกิดปัญหา ฉะนั้นถ้าเรายึดอะไรก็อย่าให้มันมั่นยึดตามเหตุผล แล้วก็ ยึดตาม พื้นที่แล้วแต่เขากำหนดนั่นเอง วันนี้หลวงพ่อก็บอกว่าต้องเทศตามเวลาอาตมาก็ต้องเช็คเวลาไปเรื่อยๆเพราะว่าอาตมาก็เทศตามเวลานั่นแหละครับสักประมาณ 15-20 นาทีเนี่ยก็กำลังดีแล้ว สิ่งที่อยากจะบอกวันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของธรรมะ พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ตลอดจนพระภิกษุสงฆ์องค์นี้ที่เข้ามาบวชเนี่ย ก็เป็นแต่เพียงผู้ชี้ทาง ไม่ใช่ผู้วิเศษครับบางคนบอกว่าบวชมาเป็นผู้วิเศษ พุทธศาสนาไม่มีคำว่า บวชมาแล้วเป็นผู้วิเศษ พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ยกตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษแต่ว่าใครจะยกให้พระพุทธเจ้าเป็นผู้วิเศษนั้นไม่เป็นไร แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ตลอดจนพระภิกษุสงฆ์เป็นแต่เพียงผู้บอกทาง บอกว่า เราเนี่ยเป็นเพียงผู้บอกทาง บอกว่าไม่ใช่เป็นผู้ดลบันดาล บางคนบอกว่าอยากจะร่ำรวย อยากจะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองทำอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เสกให้ใครเจริญรุ่งเรืองไปได้หรอกครับถ้าพระพุทธเจ้าเสกให้ ก็จะเป็นการลบล้างคำสอนเพราะว่าคำสอนของพระพุทธศาสนาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรม การกระทำของตนเองนั่นเอง ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้อง รู้จักขยันทำมาหากิน รู้จักเก็บ แล้วก็มีเพื่อนที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตตามสมควรกับทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ใช่ว่ามาขอเอาบอกว่ามาทำบุญขอให้กลับไปบ้านร่ำรวยไม่ร่ำรวยหรอกครับ ฉะนั้นเราต้องตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจเก็บนั่นคือคำสอน นั่นคือ คำบอกของพระพุทธเจ้าที่ทรงชี้ทางให้เราถ้าอยากรวยต้องทำงานต้องรู้จักเก็บต้องใช้ชีวิตให้สมควรกับทรัพย์ที่หามาได้แล้วก็ที่สำคัญมีเพื่อนที่ดีแล้วก็ไม่ติดอบายมุขไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เที่ยวกลางคืน ไม่ เพลิดเพลินในสิ่งที่ล่อใจ ไม่คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง นั่นก็คือคำสอนพระพุทธเจ้า สอน ชี้ทางให้พวกเรา พระพุทธเจ้าไม่ใช่ทรงบันดาลให้เราเพราะว่าพระพุทธองค์บอกว่า ยิ่งเป็นพุทธบริษัทเนี่ย ต้องเชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลตื่นข่าวไม่ใช่เขาบอกว่าตรงนั้นตรงนี้ดี พระวัดนั้นให้หวยแม่น ศาลเจ้าพระภูมิ หรือว่าจอมปลวกให้หวยแม่นก็ไปเชื่อ ถ้าเราเป็นชาวพุทธจริงเราจะเชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อมงคลไม่ตื่นข่าวนั่นเอง ครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ พุทธศาสนาสอนหรือว่าชี้ทางให้เราดำเนินไปว่าเราจะเดินไปทางไหนนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่อยากจะบอก ต่อมาก็คือ เห็นพระบวชกันเยอะ พระบวชกันมาทำไม บวชเพื่ออะไรพระพุทธศาสนาก็บอกว่า เรามาบวชเนี่ยเรามาบวชเพื่ออะไร จุดประสงค์ของการบวชนั้นมีหลายๆอย่างเหมือนกันบางคนก็บวชหลบบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผานเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน นี่เทศกระทบไปยังพระภิกษุสงฆ์ที่ กำลังฉันอยู่จะได้ไม่หลับไม่เพลิดเพลินในการฉันจนเกินไป บอกว่าเราลองพิจารณาดูสิครับเราบวช หลบอะไรหรือเปล่าหลบคดีความ หลบเจ้าหนี้หรือเปล่า บวชเพื่อลี้ภัยทางกฎหมายลี้ภัยทางการเมืองหรือเปล่า หรือว่าเราบวช ผ่านเข้าสุข สนุกไปตามเพื่อนหรือว่าบวชเพราะว่าพ่อแม่ให้บวชบอกว่าเดี๋ยวพอสึกออกมาเป็นทิศแล้วจะซื้อรถให้ หรือว่าจะแต่งงานให้หรือเปล่านั่นเอง นี่ก็จะไปคิดมากนะครับ การบวชจริงๆเนี่ย จากที่อาตมา สัมผัสบางคนก็บวชมาเพื่อเรียน บางคนบวชมาเพื่อสร้างบารมี สร้างบารมี บางคนก็บวชเข้ามา แบบงงๆยังไม่รู้ว่าบวชมาทำไมก็บวชมางงๆ ถ้าเขาบอกว่าบวชมาเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อสร้างบารมีเนี่ย บอกว่าเพื่อที่จะเป็น พระพุทธเจ้าในกาลต่อไป เรียกว่าบวชมาเพื่อเป็นพระโพธิสัตว์โปรดสัตว์มีลักษณะ อาตมาสังเกตเห็นก็คือลักษณะ จะเป็นผู้มีเมตตากรุณาต่อคนรอบข้าง โยมลองหันไปมองตัวเองนะครับว่าถ้าเรามีเมตตากับคนอื่น มีความกรุณา หวังให้คนอื่น พ้นทุกข์หวังให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยพวกเรา มีความเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่ในตัว คือ ผู้ที่สร้างบารมี เพื่อเกิดเป็นพระอรหันต์ก็ตาม เป็น พระ ปัจเจกกับพระพุทธเจ้าก็ตามหรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าในกาลต่อไปนั่นเองนั่นก็ต้องไปเข้าคิวอีกนานแล้วครับหลายรอบโลกถ้ายืนเข้าคิวกัน บางท่านก็ ตรงนี้น้อยครับบวชหนีสงสาร ก็คือบวชเพื่อจะทำที่สุดของพระพุทธศาสนาคือหวังมรรคผลพระนิพพาน หวังเพื่อที่จะทำที่สุด แห่งทุกข์คือพระนิพพานนั่นเอง ก็อย่างที่อาตมายกบาลีมาเบื้องต้นนั่นแหละครับ นิพพานก็คือจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาแต่ว่าเรามาบวชแล้วบางทีเราก็ไม่ได้ทำสู่จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาจริงๆบางทีเราบวชมาก็เรียนกัน เรียนนั้นก็เป็นจุด เริ่มต้นครับ ก็ตั้งใจเรียนให้ดี บางทีถ้าเราเรียนเราก็ตั้งใจเรียนให้ดีเพื่อเป็นเจ้าคณะพระผู้ปกครองหรือว่า เรียนเพื่อที่จะรู้แนวทางของการปฏิบัติแล้วก็นำไปปฏิบัตินั่นก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าวันนี้อยากจะบอกก็คือ การที่เรามาบวชนั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อมรรคผลพระนิพพานทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วก็หยุดการเวียนว่ายตายเกิด ใครที่ไม่อยากจะเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องเข้าสู่พระนิพพานให้ได้นั่นเอง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะฝากไว้ก่อนจบขอให้เทศเป็นเวลาก็ใกล้เวลาแล้วครับ ก่อนจบเขาบอกว่าการบวชเนี่ย บางคนบวชงงๆก็เหมือน บวชมาก็ยังงงบวชมาทำไมวะเนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะสมัยนี้นะครับ สมัยพุทธกาลก็มีอยากจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องอาจารย์ผ้าเก่า มีนักบวช สมัยพุทธกาลบอกว่าเวลาบวชอยู่ไปอยู่ไปก็เริ่มเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไร ก็ คิดว่าเฮ้ยหรือว่าจะสึกดีกว่า ก็เลยเข้าป่าไปทำไมครับไปหาอาจารย์ อาจารย์ไม่ใช่เป็นคนหรอกครับ อาจารย์นั้นก็คือผ้า เสื้อผ้าสมัยก่อนก็เป็นของหายาก ก็เอาเสื้อผ้าไปฝังไว้ฝังดินไว้ก็ไปขุดดูโอ้โหถ้าเราสึกออกไปนะ จะต้องไปใส่เสื้อผ้าอันเก่าอีกจะต้องไปขอทานเขากินอีกจะต้องไปทำงานลำบากอีก ก็เลยกลับไปสำนักใหม่ ไม่สึกแล้ว อยู่ไปอยู่มานึกอยากจะสึกวันไหนก็ไปดูอีกไปดูเสื้อผ้าเก่าๆพอไปดูเสื้อผ้าเก่าๆกลัวความลำบากกลับมาอยู่สำนักเดิมอีกไปไปมามาไปไปมามาก็ ด้วยกาลเวลา ก็นั่งสมาธิมั่งเดินจงกรมมั่งศึกษาธรรมะบ้าง จากนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นแหละครับการบวชแบบงงๆบวชมาแบบไม่มีจุดหมายแต่ตั้งใจ ทำตามหน้าที่ของตนเอง บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน อันนี้ก็พูดโดยย่อนะครับเอาทีนี้เพื่อนก็สงสัยว่าเอ๊ะพักนี้ทำไมไม่ไปหาอาจารย์ในป่าเลยบอกว่าอ๋อเราไม่ไปหาอาจารย์แล้วครับ เราไม่ ต้องอาศัยอาจารย์แล้วก็คือบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง แม้แต่การบวชในปัจจุบันนะครับ อาตมาเคยได้ยินประวัติของครูบาอาจารย์บางท่าน ท่านไม่ได้ตั้งใจบวชหรอกครับ แฟนท่านตาย แล้วท่านก็บอกว่าอย่าบวชทั้ง15 วัน จนบัดนี้20 กว่าพรรษาแล้วเป็นอาจารย์กรรมฐานที่อาจารย์ที่อาตมารู้จัก นะบางทีคนเราไม่แน่เหมือนกันกล่าวว่าจะบวช15 วันตอนนี้20 กว่าพรรษาแล้วเป็นพระอาจารย์ เป็นเจ้าวาดเป็นพระครู ไม่ต้องระบุชื่อหรอกครับกลายเป็นล่วงเกินท่านไป ท่านบอกว่าจะบวช15 วันตอนนี้20 วัน20 วันพรรษาแล้วเป็นพระเถระ ที่นำปฏิบัติธรรม ส่วนบางท่านก็มีเหมือนกันบอกว่าจะบวชสักพรรษาหนึ่ง ตอนนี้สังเกตดูว่าเอ๊ะถ้าเราสึกไปเราก็คงเหมือนเพื่อน คงต้องไปทำงานรับใช้แรงงาน เอ๊ะลองบวชไปเรื่อยๆดีกว่าอยู่ไปเรื่อยๆว่าจะบวชอีกก็เลยถามถึงกางเกงนี่ประวัติอาตมาก็ได้ยินมาเบาๆ เอาคุณครูเบาหน่อย บอกให้นักเรียนเบาหน่อยครับ อาตมาจะจบอยู่แล้ว มีพระเถระท่านหนึ่งท่านบอกว่าอย่าสึก ไปถามถึงกางเกงที่ฝากเพื่อนไว้ เพื่อนบอกว่าโอ้ยเอาไปตากไว้ พระเพื่อน ขโมยมันสอยไปแล้ว ทำยังไงอ่ะก็เลยเฮ้ยยังไม่สึกบวชไปเรื่อยๆบวชไปบวชมาเลยไม่สึกจนทุกวันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ บอกว่าบางคนบอกว่าบวชมาทำไมกันนี่บางทีบวชมานานๆเข้าก็เข้าถึงซึ่งรสพระธรรม นั่นแหละครับก็ปฏิบัติกันไปใครบวชมาก็ปฏิบัติกันไป สรุปแล้วนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังอีกนิดหนึ่ง สรุปว่าจะบวชมาอย่างไร จะบวชมาทำไมนั้นไม่สำคัญเท่ากับบวชมาแล้วเราทำอะไร ทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาหรือไม่ จำเป็นที่สุดครับ เราบางทีเราบวชมาเราไม่มีจุดประสงค์หรอกครับแต่ว่าบวชมาแล้วเราทำอะไรเป็นประโยชน์กับพุทธศาสนาหรือไม่เป็นประโยชน์กับตน กับคนรอบข้างหรือเปล่านั่นสำคัญที่สุดครับ แล้วก็ที่สำคัญเราบวชมาแล้วควรจะทำประโยชน์ ให้ถึงที่สุด ประโยชน์ที่สุดทางพุทธศาสนาก็คือการเข้าถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพาน อาตมาแสดง พระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าสมควรกับเวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ